สวัสดีค่ะ FC ตอนนี้ฟ้าพารวยอยู่วัดปู่40นะคะ เบิ่งบรรยากาศนำกัน คนหลายหลายเด้อค่ะ วันที่ 30 สิงหา 2565เด้อค่ะ มาตามเอาแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่เด้อว่าปู่สิให้งวดตัวใดน้องวดนี้พี่น้องนำกันเด้อค่ะ อันนี้แม่ครัววัดปู่40นะคะเพิ่นปู่เพี้ยนแล้วล่ะค่ะ แม่หมานบ่งวดว่าหั่นแม่
หมานอยู่บ่ได้พ่อได้ซื้อแนวกินมาวัด
ว้าอีแม่คืองามแท้วะ
โอ้ย งามจังซี่นั่นล่ะตลอดปี
ไอ้กูมันนั่นไปพูดนี่
ย่ำฮูไว้บ่
ย่ำไปแต่ไปฝานนี่ไปกินนี่แล้วเสียดายแกนมัน
จ้า มาเอาโค้งสุดท้ายของปู่เด้อค่ะพี่น้อง ป๊าดผู้มีจิตศรัทธา เพิ่นมา ทำบุญกับปู่มาเปิดดวงพี่น้องเบิ่งนำกัน ขนลุกบ่ค่ะผู้หันมาสองคันรถว่าซั่นว่าฟ้าพารวยมาบ่ทัน ป๊าดนี่บ่คง ปู่ให้ เอาพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ค่ะเลขของปู่40เด้อนี่ เลขบนปู่40แคปหน้าจอไว้พี่น้องค่ะ เน้น28 28บน เลขล่างของปู่นี่ เลขล่างปู่ เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องคะแคปหน้าจอไว้16เน้น28ตีโอ้ยคือถือใจฝากเขาเลยค่ะ28ปื๊ด จิตศรัทธา แม่ครัว เพื่อความสะอาด มีหอดฝรั่งด้วยค่ะพี่น้องมา มีหอดฝรั่งโอ้ยพี่น้อง FC ปูหลายแห้ง อันนี้แม่ครัวค่ะพอออก ตาหมานอยู่บ่หัวว่าหันตา <laughs> แนวทาง เลขของปู่40เด้อค่ะพี่น้องค่ะเลขบนเลขล่างแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ปู่กะวิ่ง8บนเด้อค่ะสองตัวปู่เน้นให้28เด้อ28สองตัวสองตัวเลขล่าง ปู่ก็ให้เน้น16เด้อพี่น้องค่ะ16เอาแคปหน้าจอไว้ไปเสี่ยงโชคนำกันเด้อเฮางวดนี้ ให้โชคให้หมาน พี่น้อง บรรยากาศวัดปู่40คนหลายแห้งเด้อพี่น้องค่ะคนหลายแห้ง อยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะมีหอดฝรั่งเด้อค่ะฝรั่งเพิ่นก็มาพร้อม ปาดคนหลายเด้อฝรั่งมา จิตศรัทธาแห้ง
แต่ข้าวเก่าๆเนาะ
เอาเอา
เอาคลิปนี้มีแม่ครัวปู่40นำ ไปเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง
มันสิฮอดวันที่1แล้วเนาะ
ครับแม่ครับผม นี่ละ FC เพิ่นก็มักเพิ่นว่า แม่สินอารมณ์ดีครับเพิ่นว่าเพิ่นยิ้มแย้มแจ่มใสดีครับผม
เออขอบคุณขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ FC
มาฟังแม่สินเพิ่นบ่นัวหัวมวนเพิ่นยิ้มแย้ม
แม่ สินกับบ่มีเลขอิหยังกรณีพิเศษดอก
ก็เลยครับ
แม่น แต่ว่าเลขที่ให้ไปนั้น มันมีตัวใดหรอ
เดี๋ยวได้ครับเด้อครับ ครับผม
ลืมเลขจากของตัวเนาะ
ครับมีอยู่ครับ
เพราะว่าแม่น
มีเปลี่ยนแปลงมีเพิ่มบ่แม่สิน
แม่นอยู่เพิ่มอยู่
ครับพี่ครับหาย
ในกรณีก็อยากตัดตัวหนึงออกอยู่ แต่ว่ามัก17 18
ครับ 17 18
แม่น
อ๋อ
มันก็สิมีอยู่ตัวนี้เนาะมันมี71เนาะ
ครับ
มันขาดแต่81
ชุดที่แม่สินเพิ่นให้ตองงวดไปเด้วยครับท่านผู้ชมครับงวดที่ผ่านมานี่38ด้วยครับแม่สินเพิ่นให้คลิปแรกของงวดที่แล้ว
แม่น
ครับพ่อมา
แต่ว่า
ครับ
หนึ่งนี่มาแน่นอน
ครับ
แต่ว่าถ้ามีตัวใดติดที่ดีๆ
ครับ
FC เพิ่นมีตัวใดติด อาจจะมีเกตมี8มี2มี3ก็แล้วแต่
แม่สิน
แม่น
เลขวิ่งนี่ยังฟันตัวไหนยังมักตัวไหน
มักหนึ่งคือเก่า
เลขวิ่งเลขติดนี่นะ
แมนตัวนี้คือเลขวิ่ง แต่ว่าตัวติดนี่คือหนึ่ง
ติดคือหนึ่ง
แต่ว่าสิเป็นติดของผู้ใดก็บ่รู้ ตะกี้ที่งวดที่ผ่านมาเฮาให้4กับ5เนาะ
แมน
ตัวติดคือ3มันบ่
แมน
ออกไปคนละส่วนเลย
ครับ
42ก็ไปพ่อ42 38ก็ไปพ่อ38บ่เข้ากันเลยกับตัววิ่งกับตัวติด
ตัววิ่งแม่สินให้นี่แม่สินให้5กับ8ตัวติดแม่สินให้2กับ3
บ่แม่นตัวติด3ตัวเดียว
เอาเดี๋ยวนะครับมึงที่ผ่านมาครับ
งวด แมน3ตัวเดียว
นี่ครับผมแม่สินให้วิ่งหากับ3 ติด2กับ8กับมา38
เออ เออ
แต่ว่าโค้งสุดท้ายแม่สินน่ะเด่นไปที่หา
แมน
หา7หา8
แมน
หา3
แมน
ครับ38นี่ตัดไป
สรุปคือ38
งวดที่แล้ว
ออกตัวกลับเนาะ
แม่นมา83เอา
เฮ้ยเลขแม่ขั้วยังมาออกตัวกลับ
ฝันบ่ฝันบ่แม่สิน
ฝันดู
ฝันบ่
ฝันดีอยู่มื้อเออมื้อคืนฝันว่าปูเอาสิ้นไปให้เด้
โอ้
หลวงพ่อ40แหม
โอ้สี่
เอา
แม่นมื้อคืนฝันวางสิตอนสิแกล้งลูกศิษย์ไปเก็บเห็ด
ครับ
จังใดจังมาฝันว่าเขาเจ้าหลวงพ่อนี่ล่ะขาซีนปั่นหมู่
ครับ
เพิ่นละไปใส่กระลับไปให้แม่ทำนี่ล่ะเอ้าเพิ่นคือได้พูดหน่อยก็หมู่หลวงพ่อฉันคือได้พูดหน่อยก็หมู่ว่าซั่นเว้ามื้อคืนนี่
ครับ
เขาเจ้าแบ่งไปแล้วว่าซั่นเล่ามันเลยเหลือซ้ำนี่ว่าซั่นเล่าว่า
โอ้
ข่อยสิบ่ได้ตัวน้อยๆบ่บาด เฮ้อ
เอาวิ่ง
เฮ็ดจังไดบานเอา
แม่สินวิ่งนี่ยังเด่นตัวไหนเล็กวิ่งเนี่ย
หนึ่ง
วิ่งวิ่งเนี่ย
ตัวติดนี่คือหนึ่ง
หนึ่งครับ
หนึ่ง
แต่ว่าตัววิ่งนี่ข่อยสิเอาตัวใด ข่อยระหว่าง 3กับ4นี่ข่อยคือ
อ่า
จักข่อยสิจับตัวใดได้แต่ว่าคันสิเล่น31ก็คือออกยากเด้จังว่าข่อยว่านี่แหล้ว
อ่า ครับ
ข่อยเลยจับให้บ่ได้เลย
ฝันดีเนื้อนี่ฝันดีดิ
แม่น
ฝันว่าปูเอาเนื้อไปให้เอาซีนไปให้นี่
แม่น ปูกับปู่ 40
ปู 40
อืม
คือมันเลขของเพิ่นสิเข้า
เลขมันจะเข้า
เข้า 16ตัวเดียวกันบ่
283 16
ค่ะ
ก็ตรงนี้16อ่ะปูเพิ่นฟัน16ล่างตรงๆครับ
แม่น หนึ่งนี่น่าจะมาล่าง100% เลย
อืม เอามีเปลี่ยนแปลงบ่ชุดนี่แม่สินเปลี่ยนแปลงบ่
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน
16 71
แต่ แม่น
19นี่
14
41นี่
แม่น4 14ก็ว่า
ตัวร่อง 74
แม่น มันก็น่าจะเข้าหนึ่งอยู่เดะเลข
อืม ครับ
แต่ว่ามักหนึ่งหลายกว่า <coughs> แต่พ้องห่วง31กับพ้องกัน เป็นหยังพ่อใหญ่เพชรคือมาตัดของข่อย
อ่า
อย่าไปเสียพ่อใหญ่เพชรเด้อ FC เอ้ย <laughs> แม่ครัวบ่ได้ตัดเองเด้อ3นี่ <laughs>
เอาบ่เปลี่ยนบ่ครับไอ้3กับ4เนี่ย ครับ
บ่มีเปลี่ยน
อืม
เดินคือเก่า
เดินที่เก่า
ถ้าแม่นเพิ่มก็สิเป็น31
ครับ
คือย่านเลข31มันออกอะนะ
อ่า เอาตอนนี้
แม่น
ที่ชอบนี่แม่สินชอบตัวไหน
โอ้ยมัก16กับ17นี่ล่ะเนาะ
16ฟันให้เลย16กับ17มาแม่สิน
แม่นแม่น
อืม
<coughs> กับ 74นี่ล่ะติดหนึ่งนี่ระวังเลขติดหนึ่งนี่
อ่า
มักอีหลี
ครับ
มักนี่งวดนี่มักหนึ่ง
อืม มักหนึ่ง
คิดว่าต้องมาหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าเฮาสิไป 31 41มันสิไปนำเฮาบ่จะมันไปออกไปคนละทางคือเมื่อกี้นี่นะ
อืม อืมอืมอืม ครับ
แม่นบ่คือจังเฮาเฮ็ดนี่แม่นบ่ล่ะ
อ่า ครับ
เฮาน่าสิจับเข้ากัน
อ่า
ถูกแล้วก็แล้วนะ
แม่นเพราะงวดที่แล้วนี่ที่แม่สินให้บ่ครับจับใส่ฮอดได้สามตัว
<coughs> แม่น แม่นมันก็บ่ได้หลายตัวจักงวด
แต่ว่ามาสุดท้ายเนี่ยแม่สินตัดชุดนี้ไป32กับ38ตัดไป
แม่น
อืม ครับผม
โอ้ย เฮาจับเลขบ่ถูกแต่ว่าเลขวิ่งมันมาได้อยู่เนาะ
มาได้มาได้งวดที่แล้วหั่งแม่นถึงหากับสามงวดที่แล้วนะ
แม่น แม่น
ครับ
นี่ล่ะข่อยก็ย้านข่อยจับบ่ถูกแบบนี้ล่ะแต่ว่าหนึ่งนี่มาแน่นอนแต่ว่าสิเข้าตัวนี้สิเข้าตัวนี้คือสิเข้าตัวนี้เฮาก็บ่รู้คือมันสิมาแบบนี้แบบนี้เฮาก็บ่รู้จังซี้นะ
อืม เอา เอาแต่ว่าเจ็ดนี่แม่สินเจ็ดนี่โบเด่นคือทั้งอื่นมันบ่
โอ้ยข่อยก็เฮ็ดเลขบ่เป็นเนาะเลขเด่นเลขตัดเลขรองข่อยก็เฮ็ดบ่เป็นเอาแต่เลขแม่ครัวมักโลดดิ
อ่า อ่า เลขมักไม่
<coughs> แม่นแม่ครัวให้ไปสู่รอบสู่รอบนี่มีแต่เลขมักเท่านั้นเด้
เลขมัก
สิไปเฮ็ดเลขตัดเลขตายเลขนอนเลขเดินนี่ข่อยเฮ็ดบ่เป็นเด้
ครับ
ครับ
เออ
<laughs> เป็นเลขชอบเลขมักของแม่ครัวนี่ครับผม
ใช่ งวดนี้ที่จะซื้องวดนี้แค่นั้น
อ่าโอ
เอ้ออันนี้แม่ครัวกลับอยู่แต่ว่าสิตารางเมื่อกี้นี่ แม่ครัวนั่นซื้ออยู่ 3883แต่ซื้อตาราง
อ่า ครับ
แต่ก็ไปได้42อยู่
อ๋อ ครับ
อันไปจับ42เขาเจ้ามาใส่2จากของเรียงของเรียงนั่น
อืม
ชุดนี้ครับเนาะ
ค่ะ
โอ้ฝันดีเนาะแม่เนาะฝันว่าได้เนื้อติ
สิไปถามเลาอยู่ดอกว่าเลาได้ตัวใด
<laughs>
ปู่ลงแต่ว่าเลขปู่นี่คิดว่าต้องเข้าเพราะว่าเพิ่นซื้อเนี่ยปันแม่แม่เมื่อคืนนี่แหม
อืมค่ะ
แต่ว่าแม่ปันได้น้อยกว่าหมู่บาดนี้
วิ่ง
อืม
อืม
เอาวิ่งตัวไหนครับ เน้นตัวไหนครับเน้น16ป่ะครับ
<laughs> 16 กับ71แม่นค่ะ
16 อืม
นี่ละเลขแม่ครัวมักแท้ล่ะนี่แต่สิเข้าบ่เข้าบ่
อืม
ครับ
รู้เด้อบาดนี่
ค่ะ
เออสิเข้าบ่เข้าให้ มักกะจัด
อืม
บ่มักกะผ่าน
ค่ะ
ครับเอาละ3 กับ4บ่ติดไว้นะบ่ไอ้ที่ว่าบ่เอาเป็น
ค่ะ
พอแล้วพอแล้ว
วิ่งหนึ่งเลยอ่า
พอแล้วซ้ำนี่ละ
อ่า ครับผม
อุ้ยเอาไปเนี่ย3กับ4เฮาเลขมาประจำนี่หั่น
เลข 3กับ4ป่ะครับผม
แม่น3กับ 4 เลขมันประจำ
เอา ครับ
เลขติดติเอาเป็นเลขติดบ่ครับสามสี่
แม่น เลขมาแต่ว่ามักหนึ่งชอบหนึ่ง
วิ่งหนึ่งติดเอาติด
สาม
สามคือมีจับคู่
มันบ่มีจับสามนะผมก็เลยว่า
เออก็แล้วแต่
นี่ครับท่านผู้ชม แม่ครัวปู่40นะครับเนาะ
แม่น
ครับยังย้ำนะครับเนาะบ่เปลี่ยนแปลง ครับท่านผู้ชมพี่น้องนี่ครับ วิ่งครับถ้าวิ่งนี่ แม่ครัวเพิ่นว่า3กับ4นี่ครับ มันบอกชุด
แม่นแม่นแม่น
นี้เดินดี
แม่น
ชุดนี้เดินดี
แม่น3 กับ4
อืม ครับผมแต่ว่าย้ำเลขติดนี่ แม่ครัว
หนึ่ง
ฟันนะครับเนาะ
เออ
ครับหนึ่งตัวเดียวครับท่านผู้ชมครับ เน้น1671นะครับเนาะ1914ครับ ตัวร่อง ตัวกันขึ้น1914ตัวร่อง7418เมสินเพิ่ม18เพราะว่าเมสินชอบหลักหนึ่งนี่พี่น้อง เพิ่ม18มาอีกตัวหนึ่งครับ
หาเทียมันเข้าเนาะ
อ่า
หาเทียเพิ่นได้เฮ็ดบุญนำเฮาเนาะ
ครับ
หาเทียแม่ครัวได้อยากบอกบุญเพิ่น
อืม อ่า
ค่ะ
เออแต่ว่าก็อย่าซื้อหลายซื้อน้อยๆเนาะบ่าวเนาะซื้อลองเบิ่ง
อ่า ครับ ครับผม ครับ
เออเฮาก็กินไปเทื่อละน้อยๆละหามันถือก็ถือน้อยเออ
อ่า
แต่ว่าให้มันได้ซุงวดก็เอาเนาะ
ครับ <laughs> แต่ว่าฝันดีแล้วล่ะน้องมีสินเนาะ
<laughs> แม่น เออแม่ครัวก็ฝันอยู่ดิ
ฝันดีแล้วล่ะ
ฝันว่าปู่เอาซีนมาให้อยู่แต่ว่าหังบ่ได้หลายเท่าหมู่เขาเจ้าละได้พูดบักใหญ่
อืม อ่า ครับ
บัดนี้ปู่ละเอาปู่40เฮานี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นละว่าเอ้า ข้อยคือได้พูดน้อยกว่าหมู่ปู่ เขาเจ้าแบ่งไปแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
โอ้ยเออน้อยก็เอาว่ะน้อยก็เอาพอได้เลี้ยงหมู่แหน่ก็เลยวาจั่งซี้
อืม
<laughs>
ก็ได้อยู่ดอกว่าซีนเมื่อคืนนี่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอั่นสิถูกบ่เท่านั้นล่ะ
อืม เอา
อืม
มักคู่ไหน
เว้ยแม่ก็มัก16กับ17พุ่น 7 71พุ่นล่ะเนาะ
16 17 อ่า
อืม
16กับ71
แม่น
กลับบ่งวันนี้จะบ่มาตกกลับอีกบ่
โอ้ยซื้อแล้วตัวนี้บ่ทันกลับนี่ซื้อไว้300บาท
ครับผม
แต่ว่าซุมนี้บ่ทันได้ซื้อ
อ่าครับ
ซื้อแล้ว300บาทเก็ดหนึ่งนั่นซื้อน้ำมันนั่นเพิ่นนั่น
อ่า อ่าครับ
ในเพจเพิ่นนั่น
อืม
แต่ว่ากับมื้อสุดท้ายพุ่นล่ะแม่สินจังสิค่อยสิซื้อถ้าเบิ่ง
ครับ การเน้นเน้นเน้น
แม่น
เน้นเน้นคือ 16 1671เนาะแม่สินเนาะ
แมน
ครับท่านผู้ชมครับ ย้ำนะครับเนาะแม่สินเพิ่นกาฝันดี
แมน หา หาเพิ่นมีเลขได้ดีๆก็มาติดหนึ่ง
คือวันหนึ่งนี่ฟันเลยมักมาแน่นอน
วัน มาแล้วจังได๋ก็มา คันเขาเจ้าบ่ตัวเฮาเด้
ครับแม่สินเพิ่นว่าเลขติดเหตุติดหนึ่งเด้อครับท่านผู้ชมครับ
เออ
เอานะครับเนาะแคปหน้าจอครับพี่น้อง นี่ครับ แคปหน้าจอครับแม่ครัวปู่40ครับผมอันนี้บ้าวเถาใส่ตัวเก่านะครับบริเคียนให้ไหมเด้อพี่น้องครับจังขังจังขังดีแล้วพี่น้อง
เพราะว่าแม่ครัวบ่มีเลขตัวใหม่ให้
ตัวกันตัวร่อง 7418 เพิ่ม18 นั่นคุณน้องสินเนาะ
คลิปนี้ก็ได้ทั้งเลขปู่ 40กับเลขของแม่ครัวปู่40เด้อค่ะ พี่น้องคะ ฝากไป ได้ทั้ง ชุดเลขของปู่40กับเลขแม่ครัวปู่40เด้อเลขแม่ครัวปู่40เน้นหนึ่ง
สุกๆมันๆปังๆเด้
ก็ตรงกับเลขปู่เด้อค่ะ
อ FC ทุกผู้ทุกคน
ก็ตรงกับเลขปู่เนาะค่ะ16แม่จินมัก16กับ71ค่ะพี่น้อง อาคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับฝากเพื่อนด้วยเด้อค่ะ ทางช่องเป็นเพียงแนวทางเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้ขอบคุณค่ะ